หลายคนก็นคือสิสงสัยเนอะวเป็นยังเราคือหัวแบบคอนโทรตัวเองบ่ได้โอเคมาหัจักโลกซูอดอบูบาเอฟเฟกหรือว่าโลก PBA เนอะโลก เกิดมาจากสมองส่วนนาผิดปกติอาจจะเป็นเส้นเลือดในะสมองตีบบอรหรือสมองได้รับความกระทบกระเทือนหรือว่าเป็นสมองเสื่อมปอกประสาทอักเสบบอรหรือว่า,าเส้นประสาทอักเสบเึิงการหัวแบบคอนโทรลตัวเองบบได้แบบนี้หรือว่าบางเทือ่อหท่านเราอาจจะบ่รู้สึกแบบว่ายักหัวกับหัวบ่รู้สึกอย่างนะั้นแต่ก็หัวออกมากันออกมาโดยที่ว่า อ่าบรู้สึกอย่างคืออ m o t i o n กับ f e ลลิ่งมันบริไปนํากันนะนะแล้วก็แน่นอนเนาะผลกระทบก็คือกับโดยเฉพาะกับตัวผู้เกี้ยวเองเนาะบางเทื่าคนในรอบข้างอาจจะลำคาญหรือว่าบอกเข้าใจแม้กระทั่งคนในครอบครัวเองเนาะบางคนเขาเอ่ยยังบอกเข้าใจเลยโดยเฉพาะอแต่ก่อนค่อยกันยังบอกเข้าใจเรานะแต่โดยนี้พอได้หู้หมอได้ศึกษานะก็ได้เข้าใจเรา ซึ่งโลกนี้จะบอมียาที่หักษาโดยตรงได้แต่บรรเทาโดยตัวผู้เกี่ยวเองเช่นว่าออกกำลังกายบอเครียดแล้วก็อย่งพอนคายอย่างะนะจากเวลาที่ยักหัวแห้งๆหงจากที่ว่านั่งยู่กับให้ยืนจากยืนยู่กับให้นั่งแม้แต่กระทั่งตอนลมโทรศัพท์เรายังหัว ที่เรามาก็คือเขาาวสืๆเนา่หลังจากที่เ็นเก็บนี้แล้วหวังว่า,าคนที่อยู่รอบข้างคนที่ป่วยเป็นโรคภาวะควบคุมตัวเองหัวบได้หรือว่าโรค p b a หรือว่าซื้อเต็มว่า,อาซอโดโบูบาเอฟเฟกเนาะสิเข้าใจาคนที่เป็นโรคนี้หลายขึ้น